สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลวันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านนายมอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้องวันนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์โทษ <laughs> วันอาทิตย์ละพี่น้อง <laughs> วันอาทิตย์ที่1ตุลาคม2566พี่น้อง วันนี้ก็ถือว่า เป็นมือที่ทุกคนรอความหวังเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ แต่เสาร์นี้รอความหวังบายมากก็โชคดีละพี่น้องเนาะก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจงมีโชคมีลาภนำกันทุกผู้ทุกคนในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลเพิ่นก็ มีฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะมาให้โชคให้ลาภก็เสี่ยงดวงเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อเสี่ยงดวงแล้วพี่น้อง บ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ขอให้มันๆทุกคนเด้อพี่น้องอ่ะก่อนชมควายซึ่งมีบ่หลายตัวดอกพี่น้องก็ฝากเนี่ย ว่ากันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังชาแนลเฮานำแน่พี่น้องเนาะอ่ะเพิ่นผูกไว้เดี๋ยวสิหาในห้อยสอบถามรายละเอียดเพิ่นเนาะให้พ่อแม่พี่น้องพอได้อัปเดตราคาเนาะพี่น้องเนาะว่าตลาดนายมอำนาจเจริญควายราคาเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่จังหวัดใดภาคเหนือภาค ใต้เนาะพี่น้องภาคกลางจังหวัดใด ฟ้าฝนเป็นจังไดก็คอมเมนต์กันมาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ บ้านสมหวังชาแนลก็สิได้ตอบข้อคอมเมนต์ทุกข้อคอมเมนต์แล้วพี่น้อง มีข้อติชมจังไดก็ติชมมาเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้บ้านสมหวังชาแนลถ่ายทำแนวใดก็ แนะนำมาพี่น้อง ก็สิยินดีปรับปรุงพัฒนา นะครับผมอ่ะสวัสดีครับผมขออนุญาตครับผม แม่สาวน้อยด้วยนะครับเนาะ แม่สาวน้อยเบิ่งพี่น้องมาผ่อควายงามแม่สาวน้อยงามๆพี่น้องตนโตดีหน้าตาดีพี่น้อง แข้งขาดีดีพี่น้องอ่ะหน้าหมอท้องชัดเจนวงเขากว้างเลยพี่น้องตนโตดีเนาะ เบิ่งพี่น้องอ่ะ แม่สาวน้อยเบิ่งเต็มตัวพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพจกันอยากว่าถ่ายเต็มตัวให้แน่ว่าซั่นถ่ายรอบตัวเนี่ยเดี๋ยวก็สิพยายามเลยพี่น้องควายบ่หลายมื้อนี้สิถ่ายเบิ่งก้นเพิ่นพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นหางงามถ่ายงามพี่น้องตนดีเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ครับ24เนาะ24,000พี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้ งามเด้พี่น้องเบิ่งเอารายละเอียดพี่น้องงามอยู่ อ่ะเพิ่นมาจากไสครับ
ตำเนี่ยนายมนี่แหละ
โอ้นายมเฮานี่เนาะโอ้นายมเฮา24พี่น้อง24,000เพิ่นเปิดไว้แม่สาวน้อยได้มาตัวเดียวบ่ครับ โอ้ซุ่มหนังว่าควายเถอกะสิเบิ่งให้เพิ่นอยู่เอ้า แม่สาวน้อย24ตนโตดีเป็นตาเลี้ยงเป็นตาต่อรองครับเพิ่นพี่น้องต่อรองได้จังหน่อยต่อรองได้อยู่เนาะครับเนาะ อ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
098
098
197
197
1527
1527อยู่บ้านนายมเฮานี่แหละเนาะ อันขออนุญาตทางควายน้อยนำเนี่ยควายผู้น้อยก็ได้ อ้าวผู้น้อยเนาะ เบิ่งผู้น้อยพี่น้อง เบิ่งหน้าตาตนโตเบิ่งเอาพี่น้อง
ตัวละ10,000 กว่าบาทครับ
ตัวละเท่าไหร่ฮะ
ตัวละ10,000 กว่าบาท
หมื่นเท่าไหร่ฮะนี่
13,000ครับ
หมื่นกับ 3,000พี่น้องบักผู้น้อยพี่น้องซ้ายเหนือหมื่นกับ 3,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อรายละเอียด ก็ยังบ่ทันใหญ่สูงกับประมาณ 100เนาะประมาณ100ได้นะครับพี่น้องเม็ดนี่ละตัวนี้คือกันเนาะราคาเท่ากันบ่
ราคากับต้นไหนก็ ซ้ำกันแหละครับ
13,000เท่ากันเพิ่นว่าเลือกเอาต่อใส่กัน2ตัวก็สิถือลงอีกเนาะ
ครับครับ
อ่ะเบิ่งพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลทายให้เบิ่งนะผู้น้อยเด้พี่น้องผู้น้อย2ตัวตัวละ 13,000 ต่อได้ต่อรองได้ต่อใส่กันกับแม่นั่นก็ได้เนาะ
ต่อได้ครับต่อได้ ครับครับครับ
โอเคครับผม ย้ำเบอร์โทรอีกนะครับผม
098
098
197
197
1527
1527พี่น้องผู้ใดสนใจผู้น้อยกับแม่สาวน้อยก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นให้พี่น้องฟ้าวโทรมา ว่าควายมันบ่หลายพี่น้องมื้อนี้ ต่อไปของผู้ใดคือต่อไปนั่น ต่อไปก็งามอยู่เนาะอ่ะมาเบิ่งทางเพิ่นจูงไว้ทางพี่น้องผู้น้อยกับแม่สาว เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการต่อรอง <laughs> ขออนุญาตครับ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ขออนุญาตถ่ายทำนำ ควายแม่สาวแม่สาวอยู่เด้อเนาะครับเนาะนี่ แม่สาวอยู่เขาเบิ่งเขาเอิ้นเขากาบินเนาะเขากาบินเด้พี่น้องตู้กาบินเพิ่นว่า สูงก็ประมาณ100บ่ถึง120ปานใดเนาะถึงอยู่บ่ฮึบ่ถึงเนาะบ่ถึง120ปานใดเบิ่งต้นโต นะหน้าตาต้นโตเปิดเท่าใดครับแม่นี่
17,500ครับ
ห้วยพี่น้อง บ่ถึง 20,000 เนี่ย 17,000 กับ 500เท่านี้พี่น้อง นี่ควายแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้อง แม่สาวต้นโตดีอยู่เด้พี่น้อง ควายบ้านๆเฮาแต่ว่าราคานะพี่น้องพอต่อรองเขากาบิน 17,000 กับ 500ผู้ต่อไปแม่นอยู่บ่ อ้าวแม่นคือกันตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่ 17,500 ราคาเดียวกันได้ผู้กับแม่พี่น้องเมื่อสูสีกันโตกับท่อกัน นี่ผู้น้อย 17,500 นั่นแม่สาว 17,500 ท่อกันพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเต็มตัวควายบ่หลายทายคักๆเบิ่งคักๆพี่น้อง นี่ 17,500 ได้ผู้น้อยพี่น้องนี่ สูงก็110กว่าเกือบ บ่ถึง120พี่น้องทั้งสองตัวบ่ถึง120อ่ะ ฝากเบอร์โทรนะครับถ้าทั้งบ้านเพิ่นสนใจ
085
085
200
5200บ่
085 200
200
7609
7609เพิ่นมาจากไสครับ ปทุมราชวงศาอำนาจเจริญเฮาเนี่ยพี่น้องขอบคุณหลายๆมาครับผม เบิ่งพี่น้องทางพุ่นดี บ้านสมหวังชาแนลผ้ายางพี่น้อง ควายบ่หลายเด้พี่น้องบอกก่อนว่าสนาม บ้านนายมนี่ควายจะบ่หลาย เพิ่นมาบ่หลายพี่น้อง <coughs> ปาดมาเบิ่งเขาควาย สิไปไสขออนุญาตนะครับเอานี่ละ เบิ่งเขาเขาเอิ้นเขาอุ้มบาทแม่นบ่ฮึเขาอุ้มบาทพี่น้องเอ้ยเบิ่งคืออุ้มคักแท้ละเนาะเบิ่ง <laughs> โอ้ยเขาอุ้มบาทพี่น้องเขาอุ้มอีหลีเด้พี่น้องบ่อุ้มธรรมดา เบิ่งตนโตแม่ลูกอยู่บ่ แม่ลูกเด้พี่น้องโอ้ยเบิ่ง ท้องอ่างลางพี่น้องท้องอ่างนี่ควายท้องอ่างเลี้ยงลูกดี เบิ่งพี่น้องต้นโตนั่นลูกเพิ่นพี่น้องเอ้าคือกันคือแม่เถทองก็ได้ ลูกผู้พี่น้องลูกผู้เบิ่งพี่น้อง ควายเขาอุ้มบาทเขาแปลกๆพี่น้องนั่นลูกเพิ่นลูกชายเพิ่นเปิดเท่าไหร่แม่ลูกครับ
30,000ครับ
30,000ได้พี่น้องสองตัว30,000เบิ่งแม่เพิ่นลูกชายเพิ่น ลูกชายตนโตดีดีเบิ่งท้องเพิ่นพี่น้องเป็นตาจินหยาดี นี่แม่เพิ่นสูงกับประมาณ120นี่ลูกเถิก <laughs> งามอยู่30,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้พอต่อรองนี่พี่น้องนี่นั่นลูกชายเพิ่นบ่แม่นท้องอีกหรือบ่แม่เพิ่นคือท้องใหญ่เถอะเนาะ อ่ะเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ผมมีเบอร์โทรเลย
โอ้เพิ่นมาจากไสฮือ
อำนาจครับ
อำนาจ
เสนางนี่แหละ
เสนางคณิคมอำนาจเจริญเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องแต่ว่าเสียดายเสียดายเบิ่งควายเขาดีๆเขาอุ้มบาทเพิ่น30,000เพิ่นเปิดไว้เอ้าขอบคุณหลายๆมานะครับผมเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้อง อ่ะ เบิ่งเพิ่นกำลังเบิ่งพี่น้องพี่ เพิ่นผูกไว้ อ่ะมาเบิ่งทางพี่เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง บ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งควายบ่หลายแต่ว่าก็สิพยายามเบิ่ง พาเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันทางพี่ เบิ่งการต่อรองการซื้อขายควายตลาดนัดนายมพี่น้อง ของห้อยบ่ครับนี่
บ่ครับ
ของเพิ่นอ๋อพุ่นของเพิ่นเพิ่นถือไว้พุ่นเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องอยู่รถก็ยัง มีอยู่ บ่หลายพี่น้องเบิ่งเอา นะครับเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นทางนี้ เพิ่นกำลังต่อรอง กำลังต่อรองนะครับเนาะ เพิ่นกำลังต่อรอง <laughs> พี่น้องมาเบิ่งทางพี่ ขออนุญาตครับผม ผู้น้อยบ่ฮือ
แม่
เฮ้ยแม่สาวน้อยตัวนี้
แม่สาวน้อย
แม่สาวน้อยพี่น้องได้เข้างามเถอะพี่น้องเบิ่งที่ละเข้าแดงเข้าใหม่หัวตาใส่เข้าใหม่เนาะ หัวตาแท่งเข้าใหม่พี่น้อง เบิ่งต้นโตสูง ถึงลอยอยู่บ่บ่ถึงปานใดเนาะสูสีวุดวิดทองอ่างล่างพี่น้องหน้าตาเดี๋ยวขออนุญาตทางพี่เบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องแม่สาวน้อยเด้พี่น้อง แม่สาวน้อยบ้านๆเฮาได้มาตัวเดียวบ่ครับ
มาสองตัวขายแล้วค่ะ
อ๋อตัวนี้ขายตัวนี้ขายตัวใดเบิ่งตัวขายก่อน
ขาย4,500
14,500อ๋อ 14,500 ตัวนี้ล่ะครับนี่
อยาก13,000ค่ะ
ไว้ นี่ล่ะ 13,000 ราคาพี่น้อง โตบ่น้อยเด้พี่น้องโตใหญ่เติบอยู่ท้องอ่างล่างเป็นตากินหญ้าดี
ยาว่าฮีค่ะ
โอ้หันหญ้าบ่หิเบิ่งเป็นตากินดีครับเป็นตาเล่มหญ้าดีครับพี่น้องตัวนี้ แม่สาวน้อยบ่ถึงร้อยปานใดดอกต้นโตเพิ่น ท้องอ่างล่าง
13,000ค่ะ
13,000 เพิ่นอยากต่อรองได้เนาะ อ่ะเพิ่นมาจากไสเนาะครับ
มาจากกุซุ่มค่ะ
โอ้กุชุ่มยโสธรเอาฝากเบอร์โทรนะครับมัน
อ๋อแล้วก็จะ7,000 7,000เนาะ
<laughs> ขออนุญาตเบอร์โทรนะครับถ้าทางบ้านเพิ่นสนใจ
082
082
8585
8585
580ค่ะ
580 13เด้พี่น้องเพิ่นอยากต่อรองได้แม่สาวน้อย เอาไปเลี้ยงเอาไปเข้าคอกเข้าค่ายกับของ บ่มีขาดทุนราคาซ้ำนี่เนาะ
แม่
อันตัวนั้นเพิ่นขายไปแล้ว
จ้ะ
14บ่ฮึ
14
มันต้นโตดีสีดีเนาะตัวนั้นสีมันดีอ่ะขอบคุณหลายๆมานครับผม ขออนุญาตครับสะดวกบ่เนาะครับผม
ของเพิ่นตอน
โอ้บ่เพิ่น บ่สะดวกพี่น้องอ่ะยังมา ทางพี่เพิ่นผูกไว้เพิ่นบ่สะดวกพี่น้องอ่ะ อันนี้เพิ่นก็ผูกไว้เนาะเจ้าของเพิ่นไปใส่เนาะ เพิ่นยังพี่น้อง <laughs> เพิ่นควายเพิ่นผูกไว้พี่น้อง แม่ลูกลูกแม่ เพิ่นผูกไว้พี่น้องเพิ่นบ่สะดวกอ่ะอย่างตอนนั้นพี่น้องเนาะอ่ะบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายตลาดเพิ่นมีบ่หลายพี่น้องเนาะก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องได้บ่หลายบ่ครบ ทุกโตลังโตเพิ่นก็ผูกไว้ซะก่อนมันบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับซอยกัน พิจารณาราคาควาย อยู่ตลาดนายมนะพี่น้องเปรียบเทียบกับตลาดอื่นเป็นยังไงแต่ว่าตลาดนายมนี่เพิ่นบ่เน้นควายปานใดนะพี่น้องเพิ่นเน้นงัวเดี๋ยวบ้านสว่างงัวงามสิพาไปเบิ่งทางงัวอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับผมสะดวกบ่เนาะครับเนาะแม่สาวหน่อยเนาะ
ครับผม แม่สาวหน่อยครับ
แม่สาวหน่อยเอาสิปิดคลิปกับแม่สาวหน่อยตัวนี้เบิ่งบาดนี้ปิดคลิปล่ะ เปิดเท่าไหร่กันครับซ้ำนี่
เปิดเท่าหาครับ
25,000 เบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นอาบน้ำมาใหม่ๆพี่น้อง
แม่นครับ
ว่าถ้าอาบน้ำมาใหม่
ก็เดี๋ยวก็อาบน้ำมาใหม่
เบิ่งแข้งขาตนโตหน้าตาพี่น้องกองข้อดีงามดีอัตลักษณ์ควายไทยใดได้หน้าหมอทองสูงประมาณ100ถึงบ่ถึงปานใดเนาะ120เนาะ100กว่าๆบ่ถึง120ปานใดพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นหางเพิ่น โตยาวนี่พี่น้องสีสันดีโตยาวนะพี่น้องเพิ่นเบิดอยาก25เพิ่นเปิดไว้25ต่อรองได้อีกพี่น้องอ่ะ มาฝากเบอร์โทรเพิ่น ฝากเบอร์โทรนะครับอันนี้
080 ครับ
080
738
738
8344
8344เพิ่นมาจาก
ยโสครับ
ยโสบ้านใดฮึ
มาตับโตครับ
โอ้บ้านตับเต่าติดยโสเลยพี่น้องบ้านตับเต่ายโสธรเลยนี่แม่สาวหน่อยพี่น้อง25เพิ่นอยากผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองคันเพิ่นบ่ขายก่อน <laughs> แต่ว่า ในหอยกำลังตอมเพิ่นแล้วล่ะเอ้า
ตอมนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม ฝากบ้านสมหวังชาแนลนำแน่งามอยู่พี่น้องแม่สาวหน่อยเพิ่นเอาปิดคลิปกับ แม่สาวหน่อยตัวนี้นะพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่น้องมาเบิ่งควายบ้านตลาดนัดนายมก็ได้ประมาณนี้บ่ได้หลายเพราะว่าควายเพิ่นบ่หลายพี่น้องก็ขอขอบคุณที่ติดตามที่รับชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้บ้านสมหวังชาแนลที่นี้ ก็ขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้มันบ่หลายก็คงจะเอาแค่นี้ก่อนขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันพี่น้องสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ